ทำรั้วนะครับทำรั้วให้ ให้เขา ทำรั้วเสร็จก็จะ รอขึ้นลงช้างในอีก โอ้ลมไหม ในอีก เดือนกว่าๆออกพรรษา แล้วก็ เขาก็จะกลับมาอยู่บ้านนะครับกับพ่อกับแม่เขาเหมือนเดิม อ่าไม่เห็นไก่กินเหรอครับผมไม่เห็นไม่เห็นไก่กินเลย เอาใส่หมวกเอาทำไมใส่หมวกกับหลังอ่ะพี่การ ฮะ ใส่ข้างหน้าไม่ได้วะ เออเออให้การนั่งแดงแด้ อย่าเผลอในการนะเสียบนะ เออ เออดีนอนดีๆเออ นอนดีนอนดีเออนอนเออ โอ้ยหมวกยังไงทั้งหลังของเพื่อน เออนอนลงเออนอนลงเออ มานอนนะไม่ยังอ่ะ การนอนการนอน การนอนกัน บัวไม่อยากนอนแล้ว บัวบอกการนอนเป็นเพื่อนบัวไหม การนอนเป็นเพื่อนนะกัน เอ้ยเอานอนแล้วเว้ย เอ้ยเอาเอ้ยว้ายใส่หมวกแบบไหม อย่างรอเลย เออโอ้ยปิดตา โอ้ยการปิดตากู เฮ้ยตาเหลียกแล้วมึงเด้อมึงเด้อการมึงเด้อ มึงเด้อการเลย ค่อยค่อย เออ เออตายดูไป สุดยอด เออ ผมได้เป็นพรีเซนเตอร์แห่งบ้านนี่เลยนะ เอฟ ซี รู้เปล่า ไม่มีผมไม่ขายไม่ได้หรอก ตาเด็กเรียกแล้วดิ เออ เป็นพรีเซนเตอร์บัวบานเลย เออ ไม่ เอาขวดมาล่อมันคือหูวะ พ่อปล่อยผมไปเบิ้งผมส้นรถไถ อืม ไอ้เจ้าโหดูฟาดงฟาดงานละ เอ้ยรถไถอะไรก็ไม่กลัวนะบัวบานบอกทำไมไม่ทำไมไม่ปล่อยผมไปอะพ่อ แค่เนินดินผมเล่นแค่แป๊บเดียวก็เรียบแล้วเยอะ บัวบานเราได้สุดยอดเลยนะครับ อืม โห หาวหรือว่าหาวนะผม ต้องขออภัยในเสียงลมด้วยนะครับ เอฟ ซี ทุกคน แต่ว่ามันเป็นหน้าลม ใช้ iPad ถ่าย iPhone ก็ ชาร์จแบตอยู่นะครับ ไหนชื่นลูก ชื่นกลัวไหมลูก โอ้ยชื่นไม่กลัวครับแต่ว่าถอยสุดเลย อย่าไปกลัวลูกชื่น แค่รถอะ ตอนนี้ครับอย่าเข้าไปนะ